ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ไม่ควรพลาดกับเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ Flame Hair Tonic ลดผมร่วง ผมบาง เจ้าของเดียวกันกับเฟิร์มเซรั่ม ถ้าสนใจ add ไลน์ @firm ไปหลอนกันครับ ตอนนี้น้องเต็นท์เคลื่อนที่อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับเต็นท์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะเต็นท์โทรมาในรายการ
<chuckles> ยินดีครับ
นะครับวันนี้บอกว่ามีเรื่องผีที่ เป็นประสบการณ์ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ ผ่านมาสักประมาณ 5-6 ปีแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
609 ห้องพักข้างฮวงซุ้ย แต่ก่อนจะเล่าฝากไว้นิดนึง เราไม่เอ่ยชื่อที่พักเนาะ
ไม่ไม่ โอเคครับ
ได้เลยครับ เชิญครับเต็นท์
ก็ ประมาณเมื่อประมาณ5-6 ปีที่แล้วครับพี่ผมได้มีโอกาสจะไปเที่ยวเชียงใหม่
ครับ
ครับกับ ไปด้วยกันทั้งหมด3คนครับพี่ก็คือผมเพื่อนผมแล้วก็แฟนผม
อืม
อืม เราจะไปด้วยกันทั้งหมด3วัน2คืนครับ
ครับ
ซึ่งวันแรกกับวันที่2เนี่ยแผนเที่ยวเนี่ยของผมเนี่ยค่อนข้างแน่นมากผมก็เลยคิดว่าคืนที่1เนี่ยเราจะนอนโรงแรมที่มันราคาถูกหน่อย
อืม
อ่ะทีนี้เราก็เข้าไปหาโรงแรมในเว็บไซต์ครับพี่ในเว็บไซต์หาห้องพักปกติเลยครับก็เจอโรงแรมหนึ่งที่ภาพสวยมากแล้วก็ราคาดีมาก
ครับ อืม
ผมยังจำราคาได้อยู่เลยครับพี่มันตกห้องละ650อะ
อา
แต่ว่าแบบในรูปคือดีมากเลยครับ
ครับ
อ่ะผมก็เลยทำการจองเลยครับพี่สองห้อง
อ้อ
พอถึงวันที่ได้เดินทางไปเชียงใหม่จริงๆอะครับ ก็เข้าไปเช็คอินโรงแรมตามปกติแต่ว่าสิ่งที่เห็นนะครับก็คือโรงแรมก็คือตรงปกเลยนะพี่
อืม
ก็คือแบบสวยเลย ดูดีบรรยากาศดีอะไรเงี้ยครับตรงล็อบบี้ก็คือบรรยากาศดีการบริการดีมาก
ครับ
อืมไม่ได้มีให้รู้สึกอะไรเลยครับ
อ้อ
ฮะทีนี้ พอเช็คอินเสร็จแล้ว ขึ้นไปด้านบนต้องอธิบายพี่ก่อนว่าดีไซน์ของโรงแรมอะครับพี่มันจะเป็นดีไซน์เหมือนแฟลตตำรวจอะครับพี่
อาโอเค
เหมือน ก็คือด้านขวาครับเป็นห้องเรียงกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ด้านซ้ายอะครับเป็นเหมือนระเบียงที่เห็นวิวเหมือนอาคารเรียนนะครับ
อืม
อืม ทีเนี้ย ผมอะ ผมกับแฟนเนี่ยพักห้อง609ส่วนเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยพักห้อง610ซึ่งเราพักแยกกันเพราะว่าผู้หญิงเขาจะต้องการความแบบ private นิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อา
ฮะ ทีเนี้ยพอเดินไปจนสุดแล้วจะถึงหน้าห้องเนี่ยผมก็มองวิวด้านซ้าย ทีเนี้ยผมก็ถึงกับตกใจแล้วก็ทักขึ้นมาว่าเฮ้ยพวกมึงดูนั่นสิ ปรากฏว่าสิ่งที่ผมเห็นก็คือเป็นแบบลานฮวงซุ้ยอะครับพี่
อ้อ
ฮวงซุ้ยที่เหมือนเวลาเราไปเชงเม้งอะครับพี่มีทั้งแบบหลุมเล็กหลุมใหญ่อะไรเงี้ยเป็นลานกว้างเลยอะพี่
ครับ อืม
ผมก็เลยพอจะนึกออกว่าอ๋อที่โรงแรมเขาทำดีไซน์แบบนี้ออกมาเพราะเขาต้องการให้เราจะเห็นแค่ด้านขวา
ครับ
ซึ่งวิวด้านขวาที่เป็นวิวห้องพักอะครับเป็นก็จะเห็นดอยสุเทพตามปกติ
อืม
อืม เข้าไปในตัวห้องครับพี่ ตัวห้องก็คือดีดีเลยครับไม่เหม็นอับแล้วก็ห้องก็คือแบบ
อ้อ
คุ้มค่าเกินราคามากเลยพี่
อืม
คือมันเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็มีห้องนอนย่อยอีกอะ
ครับ
เออกับราคาแบบ650แบบจำได้เลยว่าแบบคุ้มมากทีนี้เราก็ทำการเก็บของครับเก็บของเสร็จแล้วก็ออกไปเที่ยวตามปกติกลับมาอีกทีน่าจะประมาณ3-4 ทุ่มครับ
เออ
ก็คิดแล้วว่าวันเนี้ย เราเหนื่อยกันมากแล้วเราแยกกันไปพักผ่อนดีกว่า
ครับ
ทีนี้ จังหวะที่แยกกันไปพักผ่อนน่ะก็ทำการอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วเข้านอนผมอะด้วยความที่เป็นคนขับรถของทริปนี้ก็เลยแบบเหนื่อยมากก็เลยแบบหลับ
อืม
หลับทีเนี้ยช่วงที่มันกำลังจะหลับอะครับได้ยินเสียงโทรศัพท์แฟน ก็คือเพื่อนผู้หญิงอะโทรมาหาแฟนผมครับ
ครับ
เออประมาณว่าแบบฮัลโหลแบบ มึง กูแบบรู้สึกแปลกๆแฟนผมก็เลยถามว่าแบบเป็นอะไรอะไรเงี้ยเพื่อนผมก็เลยบอกว่า กูรู้สึกว่าเหมือนมีอีกคนนึงกำลังอยู่ในห้องกู
ครับ
คือเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวอะครับพี่
อืม
แฟนก็บอกว่า คือมันเป็นความรู้สึกยังไงเพื่อนก็บอกว่าเคยเป็นไหมมันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบมันเสียวหลังเหมือนมันมีคนที่คอยแอบมองเราอยู่ตลอดเวลา
อืม
อืมประมาณนี้ต้องบอกก่อนว่าเพื่อนผู้หญิงคนเนี้ยครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ panic ง่าย
ครับ
ถ้าเจออะไรนิดนึงก็จะ panic แล้วก็ค่อนข้างจิตตกง่ายครับ
ครับ
แฟนผมก็เลยพอเข้าใจตรงนี้ก็เลยคิดว่าโอเคเพื่อนน่าจะแบบ panic ไปเองอะไรเงี้ยครับ
อืม
แฟนก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกอย่าไปคิดมาก เพื่อนก็เลยบอก จริงๆมันมีจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลยขอไปนอนด้วยได้ไหม
เออ
อ่ะแฟนก็หันมาที่ตรงผมก็คือผมหลับเต็มเตียงแล้วอ่ะพี่
ครับ
แฟนก็บอกว่า ถ้าสมมติจะมานอนอ่ะแม่อาจจะต้องนอนโซฟานะ ก็คือ
อืม
เพราะว่าเต็นท์น่ะนอนเต็มเตียงแล้ว อีกอย่างก็คือเราอ่ะแบบเสียเงินไปแล้วอ่ะแบบนอนลองนอนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อนผู้หญิงด้วยความที่เขาแบบห่วงความเป็นส่วนตัวแล้วก็มองว่าโอเคเสียเงินไปแล้วไม่เป็นไรมันน่าจะไม่มีอะไร
ครับ
ทีเนี้ยที่เวลาก็ผ่านล่วงเลยไปจนถึงประมาณตี 5:30ที่เราตั้งปลุกมาเพื่อที่จะเตรียมแต่งตัวไปเที่ยวต่อ ก็มีเสียงเคาะประตูหน้าห้องมาครับผมกับแฟนก็ไปเปิดปรากฏว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงอะยืนอยู่หน้าห้อง
อืม ครับ
คือเพื่อนคือแต่งหน้าทำผมสวยเลยพี่แต่งตัวสวยเลยแล้วก็ถือกระเป๋าเดินทางมาเก็บของมาทุกอย่างคือพร้อมแล้ว
อืม
ผมก็เลยแบบอึ้งแล้วก็บอกว่าเฮ้ยได้นอนเปล่าเนี่ย เพื่อนก็บอกว่าไม่ได้นอนเลยแล้วก็ดันพวกผมเข้าไปในห้องแล้วก็บอกไปเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เพื่อนผู้หญิงบอกว่าเมื่อคืนน่ะครับหลังจากปิดไฟเลิกเล่นมือถือแล้วเข้านอนน่ะ เขามีความรู้สึกว่าเตียงเขาอะถูกเขย่า
อืม
ผมก็เลยถามว่าแบบคิดไปเองหรือเปล่าเพราะเรื่องมันเป็นเชียงใหม่ด้วยแล้วช่วงนั้นมันมีรู้สึกมันจะมีเรื่องแผ่นดินไหวมันมีอะไรแบบหลายอย่างอะไรเงี้ยครับ
เออ
เพื่อนก็บอกว่า ไม่มันคือการแบบการเขย่าอะครับการโยกอะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าเพื่อนผมอะเป็นผู้หญิง plus size ถ้าการที่เราจะต้องแบบเขย่าเตียงที่เป็นเตียงแบบ เตียงขนาดใหญ่6ฟุตอะพี่มันจะต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะเยอะมาก
เออ
แล้ว ผมก็เลยบอกว่ามันเขย่าเป็นช่วงๆหรือเปล่าแบบฝืนนอนดูหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนบอกว่า มัน ทุกครั้งที่จะตั้งใจจะนอนอะมันจะเขย่า
อืม
ทีเนี้ยเพื่อนก็เลยโทรหาแฟนของเขาอะครับที่อยู่กรุงเทพ แฟนเขาก็ บอกว่าแบบ ไม่มีอะไรหรอกอย่าไปคิดมากอะไรแบบเนี้ย ด้วยความที่แฟนเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเพื่อนคนเนี้ยเป็นคน
ครับ
panic ก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรหรอกลองนอนดูก่อน พอนอนอีกรอบหนึ่งทีเนี้ยเพื่อนรู้สึกว่ามันเริ่มหนักขึ้นตรงที่รู้สึกว่าแบบ มีความรู้สึกเหมือนมีเสียงเดินรอบเตียงเลยอะพี่
โอ้โฮครับ
<chuckles> มีเสียงเดินรอบเตียงแล้วการเขย่ายังคงอยู่อะครับ
อืม
อะทีเนี้ยมันก็โทรหาแฟนอีก โทรหาแฟนทีนี้แฟนก็เริ่มหงุดหงิดกลับมาแล้วครับประมาณว่าแบบ คือมันก็ดึกแล้วอะครับน่าจะประมาณตีอะไรแล้วตีเที่ยงคืนตี 1ตี 2ประมาณนี้แหละครับ
อืม
แฟนก็เลยบอกว่า โอเคเดี๋ยวจะเอาลองไป search ดู ทีเนี้ยพอแฟนเริ่มมีการหาข้อมูลก็หาอยู่สักพักเลยครับ
อืม
แฟนก็ไปเจอว่าเหมือน มีคนอื่นที่เจอเหมือนกันอะครับพี่
ครับ
เป็นลักษณะนี้แล้วก็คนในพื้นที่อะเขาก็บอกว่าเหมือนตรงเนี้ยมันเคยมันสร้างติดแบบฮวงซุ้ยมากๆก็เลยทำให้แบบ อาจจะมีอะไรบางอย่างอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
จังหวะที่เล่าเนี่ยแฟนผมเงียบเงียบ ไม่มี reaction อะไรกับเรื่องนี้เลย
ครับ
ผมก็เลยหันไปถามว่าเป็นอะไรกลัวเหรอ ทีเนี้ยแฟนผมก็เลยบอกมาว่า หลังจากที่วางหูจากเพื่อนไปเมื่อคืนนะฮะ แฟนผมก็เข้านอนแล้วก็ฝัน
อ้อ
ฝันว่ามีผู้หญิงผมยาวใส่เดรสแบบลินินสีแบบ มอซอ ออกขาวๆครีมๆอ่ะพี่
ครับ
ยืนอยู่หน้ารถที่เราเช่าที่เชียงใหม่นี่แหละพี่
อืมๆ
แต่ว่าตาโบ ไม่มีลูกตาเลยคือดวงตาเป็นสีดำยืนขวางอยู่หน้ารถ
ครับ อ้อ
เออ แล้วมันก็สะดุ้งตื่นแล้วมันก็คิดเองว่าโอเคมันอาจจะเก็บเรื่องของเพื่อนที่เล่าให้ฟังก่อนนอนมาคิด เอออาจจะคิดมากไปเองอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยพอเพื่อนมาเล่าเรื่องนี้ปะติดปะต่อมันก็เลยกลัว
ครับ อืม
ทีเนี้ยพี่เราเปลี่ยนทริปนี้เป็นทริปทำบุญเลย
อา
<chuckles> เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าปกติแล้วล่ะงั้นเราไปทำบุญกันก่อน
ครับ
อะไรเงี้ยฮะ ผมก็ไปทำบุญเลยแบบขึ้นดอยอะไรไปวัดบนดอยเลยพี่ต้องบอกก่อนว่าช่วงนั้นนะผมอะขับรถใหม่ๆยังขับรถไม่แข็งแต่ผมรู้สึกว่าการเดินทางไปทำบุญตอนนั้นอะ
อืม
มันสะดวกมากเลยพี่ทำไมถนนมันโล่งทำไมอากาศมันดีทำไมการขับรถขึ้นดอยของผมมันไม่มีความตื่นเต้นทำไมมันดูทุกเรื่องมันดูง่ายไปหมดเลยตอนนั้นนะฮะ
อืม
ก็ไปทำบุญแล้วก็ทุกอย่างก็ happy ทริปนั้นก็คือ happy
ครับ
สุดท้ายเรื่องราวเนี่ยพี่มันผ่านมา5-6 ปีจนถึงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้
เออ
ผมก็ไล่แอป TikTok อยู่ผมพูด TikTok ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
<chuckles> ผมไล่ TikTok อยู่เล่น TikTok ตามปกติครับทีเนี้ยผมก็เจอคลิปคลิปนึง เจ้าของคลิปอะครับเขาไปพักที่นี่เขา plan ตรงที่ผมบอกว่าเป็นระเบียงอะพี่
อา
เห็นฮวงซุ้ยอะ
อา
เขา plan ทั่วเลยเขา plan ทั่วจนมาถึงหน้าห้อง แล้วเขาก็พิมพ์เท็กซ์ในคลิปว่า นอนไม่ได้เลยกวนทั้งคืนเลย
อา
ทีเนี้ยผมก็เฮ้ย มันน่าจะเป็นที่ที่เราเคยไปพักนะเพราะเราแบบคุ้นทุกอย่างหมดเลยเพราะเอารูปมาเปรียบเทียบกันคือมันใช่เลย
ครับ
อ่ะผมก็เลยได้มีการแบบทักไปคุยกับเขาครับ
อืม
ว่าแบบขอโทษนะครับพอดีว่าแบบพักที่นี่ใช่ไหมเขาก็บอกโอเคใช่ค่ะเออแบบผมก็เจอเหมือนกันเลยแล้วทีเนี้ยผมก็เล่าให้เขาฟังอย่างละเอียดเลยพี่ผมเล่าเหมือนเล่าให้พี่ฟังเลย
อืม
ปรากฏว่าสิ่งที่เขาตอบกลับมาก็คือแบบเขาช็อกพี่แล้วเขาก็บอกว่า ตัวเองเราเจอเหมือนกันเลย
ครับ
ผมก็เลยถามเขาว่า ตัวเองพักห้องไหนเขาก็เลยบอกว่า เราพัก610ก็คือห้องของเพื่อนผู้หญิง
ครับ
สิ่งที่เขาเจอก็คือเจอเขย่ากับมีคนมาเดินกวนรอบเตียงแต่เขาบอกว่าเสียงเดินน่ะชัดมาก
เออ
ทีเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยสู้พี่เขาโทรไปหาพนักงานแล้วขอเปลี่ยนห้อง แล้วเขาก็คงคิดเหมือนกันว่าแบบโอเคเสียเงินไปแล้วอะไรเงี้ย
เออ
พนักงานก็เปลี่ยนห้องให้พี่เปลี่ยนจาก610มาเป็น609ก็คือห้องผม
อาโอเคอืม
ทีนี้เรื่องมันก็เหมือนจะจบแล้ว เขาก็บอกว่าเขาดันฝันแล้วฝันเหมือนผมเป๊ะเหมือนแฟนผมเป๊ะเลย
เหรอ
ก็คือผู้หญิงผมยาวใส่เดรสลินินสีขาวตาโบยืนอยู่
เออ
ซึ่งผมก็เลยรู้ว่าเฮ้ย เรื่องเนี้ยที่มันผ่านมา5-6 ปีเนี่ยมันที่เราแบบคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบ อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงอะไรเงี้ยทำไมตอนเนี้ยมันมีคนที่แบบมายืนยันว่าเจอเหมือนเราเป๊ะๆอ่ะ
อืม อืม
เออมันก็เลยทำให้เรื่องเนี้ยแบบดูน่ากลัวขึ้นมาพี่
ครับ
ใช่
อืม
พอหลังจากนั้นก็เลยแบบอาจจะต้องไปทำบุญให้พี่สาวเขาอีกรอบหนึ่งตอนแรกอะครับเข้าใจว่าแบบเป็นแบบพี่สาวแบบเชียงใหม่ยังมาแซวที่บ้านอะยังมาแซวอยู่เลยว่าเนี่ยไปเจอเจ้านางมาใช่ไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม
สุดท้ายผมลองปะติดปะต่อเรื่องราวอะครับแล้วก็คุยกับที่บ้านด้วยเพราะว่าที่บ้านเป็นคนจีน
ครับ
ที่บ้านก็เลยบอกว่าบางทีชุดที่เห็นมันอาจจะไม่ใช่ผ้าลินินนะมันเป็น ชุดกงเต็กหรือเปล่า ชุดทำกงเต็กอะพี่
อืม
อืม ผมก็เลย search ชุดทำกงเต็กแล้วเอาให้แฟนดูแฟนก็บอกว่าเฮ้ยชุดนี้เลย
เหรอ
ชุดนี้เลยชุดนี้เลยไม่ใช่แบบไม่ใช่ชุดลินินที่ผมคิดแต่เป็นชุดกงเต็กที่เป็นผ้ากระสอบอะพี่
อืม
เออเป็นชุดนั้นเลยก็เลยสุดท้ายอ๋อไม่ใช่เจ้านางแต่เป็นแบบพี่สาวจีน
ครับ
เป็น feel นั้นครับ
อ๋อ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดถูกไหมเต็น
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะนั่นแสดงว่าดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ เขาก็ยังคงอยู่ที่ห้อง609
น่าจะ <chuckles>
เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันห่างมาถึง 5-6 ปีถูกไหมครับ
ใช่ครับพี่
แล้วประเด็นคือคนไม่ได้รู้จักกันเลยในการไปเข้าพักที่ที่เดียวกัน
ใช่ครับ
แต่ ความฝันคือความฝันเดียวกันฮะ
ใช่ครับ
แล้วเชื่อว่าที่น้องผู้หญิงคนนั้นที่ไปเมื่อเร็วๆนี้เนาะ ที่ฝันถึงก็น่าจะเป็นใส่ชุดกงเต็กเหมือนกัน
ใช่ครับพี่ เหมือนกันเลย
610คือห้องที่มีคนมาเขย่าเตียงแล้วก็เดินรอบเตียงเหมือนกัน
ใช่ครับ <chuckles>
แต่ไม่มีใครเห็นใช่ไหมนอกจากเขย่า
ไม่มีใครเห็น
โอ้ โหเดี๋ยวนะไอ้ไม่เห็นเนี่ยมันน่ากลัวเหมือนกันนะ
คือบางทีผมก็แอบคิดว่าหรือว่าจริงๆอ่ะมันคือความผิดของผมที่ผมมาดันหันไปทัก แต่ว่าคืนนั้นนะผมมาสวดมนต์แล้วก็ใส่พระนอนนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นอะไรเลยแต่แบบผลอาจจะไปตกที่เพื่อนกับแฟนของผมอะไรเงี้ยฮะ
จริงๆไม่อยากวิเคราะห์เยอะเดี๋ยวจะเห็นภาพพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็ เดี๋ยวจะโดนฟ้องกัน <laughs> เอาเป็นว่าไม่รู้แหละคงอาจเขาอาจจะอยู่แถวนั้นแหละ
อ่ะ อืม
หรือว่านิดนึงได้ไหมหรือว่าตรงนั้นเนี่ย อาจจะเป็นพื้นที่ของฮวงซุ้ยบางส่วน
ใช่ครับผมคิดเหมือนกันพี่
คิดเหมือนกันไหม
ใช่ครับเพราะว่าห้องผมอะมันเป็นห้องริมสุด610คือแล้วก็บันไดหนีไฟเลย
เฮ้ยพี่สงสัยนิดนึงย้อนกลับมานิดนึงได้ไหม
ครับ
ตอนที่แฟนเราฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งตอนนั้นเข้าใจว่าใส่เป็นชุดลีนินตาโบโบ
ครับ
เขามาทำอะไรในฝัน
คือในฝันน่ะเป็นเหตุการณ์ที่ผมอะขับรถเช่าคันเนี้ยแหละครับเที่ยวในเชียงใหม่กันแต่ว่ามีผู้หญิงคนเนี้ยมายืนขวางหน้ารถเป็นแค่ช็อตสั้นๆครับ
ผู้หญิงคนนี้มายืนขวางหน้ารถไม่ให้เราไปถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วน้องคนที่ไปเจอมาเมื่อเร็วๆนี้ ฝันถึงผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่
เป็นฝันเห็นผู้หญิงคนนี้ยืนเฉยๆพี่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไร
ไม่ได้ขวางหน้ารถ
ใช่ครับ
ได้เล่าสถานที่ไหมว่าเขายืนอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ไม่พี่เพราะว่าช็อตฝันสั้นมากแฟนผมบอกช็อตฝันสั้นมากแต่ว่าจำผู้หญิงคนเนี้ยได้เลย
ครับ
อืมบางทีผมคิดว่ามันอาจจะเป็นการ
ไม่รู้
ขอส่วนบุญในรูปแบบหนึ่งซึ่งพอผมไปทำบุญหลังจากนั้นนะพี่ทุกอย่างมันก็โปร่งโล่งสบายผมเที่ยวสนุก
ครับ อ๋อ ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ในการที่เหมือนเขามาขอส่วนบุญแหละฮะแล้วก็เราได้ทำบุญให้เขาไปแล้วแต่ว่าคือโอเคมาในฝันนะพี่ว่าโอเคนะแต่ว่าคุณผู้ฟังลองคิดดูสิเต็นท์ลองคิดดูนะ
ครับ
ถ้าเราไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วเราไปนอนอ่ะแล้วปิดไฟมืดแล้วจู่ๆเตียงมันสั่นเองอ่ะ มันโคตรจินตนาการมากกว่าเห็นไปเลยให้มันจบๆไปเลยดีกว่าอ่ะถ้าเป็นพี่นะ
ใช่เพื่อนคนนั้นคือแบบนอยเลยครับ
นึกออกป่ะ เออเนี่ยเอาเขย่าไม่พอเสียงเดินอีก เดินบนพื้นมันก็จะตับจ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 ับถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วมันไม่เห็นคนนั่นแสดงว่าใครเดินมาเนี่ย โอ้โหมันหลอนเหมือนกันนะ
ก็คือหลังจากที่แฟนเพื่อนคนเนี้ย search เรื่องอะครับแล้วก็รู้ว่าโอเคมันมีคนที่เจอเคสแบบเนี้ยเพื่อนคนนี้ก็คือเปิดยูทูบดังลั่นแล้วก็ไม่นอนแล้วครับลุกขึ้นมาแต่งหน้าทำผมเลย
โชคดีตอนแต่งหน้าทำผมไม่เจออะไรแปลกๆอีกไง
ไม่เจอแล้วครับ
ครับโอเคนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะเต็นท์เนาะ
ใช่เต้นอยาก พูดอะไรสักนิดนึงอะครับ
ได้สิจ๊ะ
ก็คือว่า เต็นท์อะในมุมมองของเต็นท์อะพี่ เต็นท์คือคนที่ไปเที่ยวคนหนึ่งที่ไม่เจออะไรเลย
อืม
เรื่องเนี้ยมันคือเรื่องที่เพื่อนเจอกับแฟนเต็นท์ฝัน
อืม
ในมุมมองของเต็นท์คนหนึ่งอะไม่เจออะไรเลยเพราะฉะนั้นอะเต็นท์มองว่าโรงแรมที่เต็นท์ไปพักอะ ดีมากการบริการดีมาก
อืม
บรรยากาศดีมากคือเต็นท์นอนหลับสบาย
อืม
เต็นท์แค่อยากจะบอกว่าในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเต็นท์หรือว่าเรื่องของคนอื่นที่เล่าเรื่องลักษณะนี้อะครับจริงๆอะมันขึ้นอยู่กับได้หลายอย่างมากมันอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงมันอาจจะเป็นความคิดของเรามันอาจจะเป็นความบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ผมกับผู้หญิงคนนั้นอาจจะบังเอิญเหมือนกันแต่จริงๆอะผมจะบอกว่าแบบ เออจริงๆโรงแรมที่ผมไปพักมาผมประทับใจ
อืม
อืม
พี่ว่าเต็นพูดอย่างนี้ดีนะ พี่จะบอกว่าอย่างนี้
<chuckles> จริงผมไม่อยากให้แบบสุดท้ายแล้วไปโยนความผิดให้โรงแรมจริงๆเพราะว่าผมไม่เจออะไรไงพี่
ใช่ใช่ คืออย่างนี้ครับคือคนเราเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่า แต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนก็ไม่เจอนะ
ครับ
แต่บางคนเขาก็เจอเขาไปที่ไหนเขาก็เจอเอาใช้คำนี้แล้วกันแต่กับบางคนเขาไปโดยที่เขาไม่เจอ ก็มี
ใช่
พี่ว่าเรื่องนี้เราไม่สามารถโทษสถานที่ได้ตามที่เต็นพูดเลยครับดีเลยฮะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่า บางคนจูนได้บางคนจูนไม่ได้ถ้าเราเชื่อแบบนั้นนะ
ครับ
ถ้าเราเชื่อแบบนั้นอย่างพี่ไปโรงแรมไหนก็ตามแต่พี่ไม่เคยเจอเลยครับเต็น แต่ว่าคนอื่นก็บอกว่าเอ้ยโรงแรมนี้เฮี้ยนนะโรงแรมนี้มีอย่างนี้นะ
อืม
เราก็ไม่เคยเจอครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้ว่าโรงแรมนี้ผีเฮี้ยนนะ
ครับ ใช่พี่
ถูกไหมเพราะว่าใจเขาใจเราถ้าเราเป็นเจ้าของโรงแรมเนี่ยแล้วพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าอะไรรู้ป่ะเต็น
ใช่ ครับ
ถึงแม้ณขณะนี้ที่เต็นท์อยู่ที่ไหน
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพโซนไหนอ่ะบอกได้ไหมแคบๆอยู่บางกะปิ
อยู่บางกะปิครับพี่
บ้านเราใช่ไหม
ครับบ้านผมครับ
ถามจริงๆแบบไม่ต้องโกหกตัวเอง
ครับ
เต็นท์คิดว่าตรงที่เต็นท์อยู่อ่ะเมื่อก่อนเคยมีคนอยู่ป่ะ
คิด
แล้วเขาจะไม่ตายที่นี่เหรอ
คิดเขาก็คงตายที่นี่แหละครับ
ถูกไหมพี่เชื่อว่าทุกที่แหละครับมีวิญญาณอยู่ทุกที่แหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราไม่รู้นะส่วนตัวพี่นะเอาส่วนตัวพี่แล้วกันนะ พี่ว่าถ้าเราประพฤติดีปฏิบัติดี พี่ว่าเขาก็รับรู้แหละ
ใช
เห่มือนที่บ้านพี่อะพหลโยธินอะ ก็พี่ก็เชื่อว่ามีคนตายอะ
ครับ
เชื่อว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้ในก่อนเราเกิดมาตั้ง500 ปี600 ปีไม่รู้มันอาจจะเคยเป็นสนามรบหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ที่ดินตรงนี้เป็นอะไร อ่า
ถูกไหม
ครับ
แล้วทำไมเราไม่เจออ่ะ ก็
ใช่
ถูกป่ะมันอย่าจริงๆแล้ว ดีที่เต็นท์พูดอย่างเงี้ยพี่รู้สึกโอเคนะเราอย่าไปโยนความผิดให้กับที่พักบางทีคุณอาจจะมีเซนส์เองก็ได้เอาพูดอย่างนี้แล้วกัน
ครับ
<laughs> นะครับเต็นท์เคลื่อนที่วันนี้ขอบคุณมากๆนะ
<chuckles> ยินดีครับพี่
แล้วก็ฝากช่อง TikTok หน่อยจะ search หาเต็นท์เคลื่อนที่ได้ยังไง
อ่าเต็นท์เคลื่อนที่ครับพี่หรือว่าแอดแบบไททันเทนก็ได้ครับ
อืม
TITANTENT ครับ
ครับนะฮะจะ
แต่ว่าชื่อช่องจะชื่อเต็นท์เคลื่อนที่ครับ
ชื่อช่องชื่อเต็นท์เคลื่อนที่ในนั้นเราก็จะพาไปกินไปเที่ยว
ใช่ครับ ใช่ครับพี่กำลังปั้นช่องนะครับเป็นช่องเป็น influ เริ่มต้นยังไงฝากด้วยครับ
เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ
ยินดีครับ
แล้วก็วันหลังถ้ามีเรื่องราวประสบการณ์ผีๆโทรมาเล่ากันนะ
ได้ครับ
ได้จ้ะน้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไป